หากใครนะคะที่กำลังท้อ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราไม่ชินเรายังไม่อยากทำแบบนี้เป็นวิธีการอื่นได้ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้มองภาพกว้างไว้ ให้มองจุดประสงค์หลัก ให้มองปณิธานใหญ่ๆให้มองจุดมุ่งหมายให้มองว่าเราทำไปเพื่ออะไรมองภาพกว้างพอเรามองภาพกว้างค่ะวิธีการจะมาเอง เราจะต้องผ่านในเรื่องเล็กในเรื่องนั้นในเรื่องน้อยในระหว่างทางเราจะมีกำลังใจ พอเรามองเห็นภาพใหญ่เลยเราโฟกัสภาพใหญ่ว่าเราตรงนั้นน่ะมันคือสิ่งที่เราจะไป พอเรามั่นใจแบบนั้นแล้วค่ะในทุก step ของการก้าวเดินในทุก step ของการลงมือทำเราจะรู้สึกดีกับมันเราจะทำความเข้าใจทั้งกับตนเองทำความเข้าใจกับวิธีการทำความเข้าใจกับระหว่างทางอุปสรรคปัญหาผู้คน หรือจะเป็นเรียกว่าเป็น ขั้นบันไดเป็นแผนที่เป็นจิ๊กซอว์ เป็นจุดต่างๆอะค่ะเราก็จะผ่านด่านได้เรื่อยๆเพื่อไปยังจุดใหญ่ๆของเราค่ะ เมื่อภาพใหญ่เราชัดเจน จุดมุ่งหมายจุดประสงค์เป้าหมายภารกิจปณิธานเราใหญ่ นอกนั้นก็เล็กน้อยค่ะ ที่จะทำให้เราฝ่าฟันและผ่านไปได้ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าใจของเราแล้วล่ะค่ะ